ถ่าย vlog โอ้โหถ่ายไปอู้ เก็บเข้าไปอย่างนี้ production เล็กสบายๆ เปิดล็อก ปึ๊บ ถ่าย vlog ซ่อนเงินเมียได้ตรงนี้ ผมสะใจมากบอกเลย My Favorite วันนี้นะฮะ ผมจะมาแนะนำกระเป๋าใบนี้ Instinct Tech and Trek Sling มันคือกระเป๋าอะไร แต่เดิมทีเขาสร้างมันเพื่ออะไรผมไม่รู้ แต่ผมใช้มันทำอะไร ผมจะมาเล่าในมุมของผมแล้วกัน Instinct Tech and Trek Sling ผมให้มันเป็นกระเป๋าสำหรับ production ขนาดเล็ก เพราะว่ามันมีความจุประมาณนึง มันสามารถใส่อุปกรณ์สำหรับ production ขนาดเล็กได้ครบครัน เรียกว่าคุณจะเป็นกองเล็กเนี่ย คุณสามารถทำงานได้เลย พวกแบบถ่าย vlog ด้วยมือถือ หรือถ่าย vlog ด้วย แซด วี อี สิบ ใช้งานได้ มันไม่ใช่กระเป๋ากล้องนะ แต่ผมมาทำให้มันเป็นอย่างนั้น เพราะหลาย ๆ อย่าง ก่อนอื่นบอกราคากันก่อน มันเป็น my favorite ของผมเพราะว่าราคากับคุณภาพมันสอดคล้องกันมาก เผลอๆคุณภาพมันสูงกว่าราคาด้วยซ้ำอย่างรุ่นที่ผมใช้เนี่ยเป็นรุ่นที่เป็นผ้าลักษณะแบบนี้ฮะ เป็นผ้า สี่สองศูนย์ ดี ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ราคาเริ่มต้นเลยนะฮะ ผมใช้ตัวนี้อยู่ ถ้าใคร advance ขึ้นนะฮะ ก็อาจจะเป็นรุ่นที่เป็นผ้า X-Pack ราคาจะสูงขึ้น สามพัน ต้นๆน่ะ โดยประมาณ ผมเลือกรุ่นนี้เพราะราคากับคุณภาพมัน matching กัน ราคามันอยู่ที่ สองพัน กลางๆทำไมผมถึงไม่อยากบอกราคา เพราะมันมีโอกาสที่มันจะมีโปรโมชั่นอยู่ ผมอยากให้คุณเนี่ยทักไลน์มาที่ at ilovetogo หรือแชทเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของ ilovetogo เพื่อมีโปรโมชั่นแอดมินลดราคาให้คุณได้ เขาจะลดให้คุณทันที อ่ะ เข้าเรื่องทำไมถึงเป็น my favorite อย่างแรกเลยคือวัสดุเนื้อดีมากกันน้ำเป็นซิปกันน้ำหมดเลยนะครับ ด้านหลังกับงานที่คุณต้องมา on the field ตัวนี้นุ่มสบาย แล้วก็ไม่อับไม่ชื้น ระบายอากาศได้ดี วิธีใช้งานของมันเป็นแบบนี้ในงาน production ผมจะใช้อยู่ สอง แบบ หนึ่งก็คือผมจะคาดอกแบบนี้เป็น production แบบคาดอก อาจจะขยับมาแบบนี้ก็ได้ สอง ผมจะเอามาคาดเอว วิธีคาดเอวง่ายเลย ดึงแค่นี้ ดึงออกมาเลยเป็นแม่เหล็ก เปลี่ยนมาคาดเอวแบบนี้คลิก เสร็จแล้วดึงครับ ดึงให้ตึง แล้วก็ เอาสายไปคล้องเอาไว้ มันจะมีตัวเอาไว้คล้องสายเพื่อให้มันเรียบร้อย ก็สายไปคล้องไว้ด้านหลัง แค่นี้เอง คาดเอวได้เลย สะดวกมาก มันเปลี่ยนลักษณะการใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ถ้าคุณไม่อยากให้มันมาแบบเจ็บไหล่หรือว่าอาจจะต้องติดกล้องไว้ที่คอ คุณเอามาคาดเอวแบบนี้เลย พอจะเอาขึ้นไหล่ ดึงออกปุ๊บ ปรับสายนิดเดียว คุณจำได้อยู่แล้วสายเป็นยังไง อ่ะ สมมติว่าคุณติดเข้าไปแบบนี้ใช่ไหม สมมติอยู่บนตัวแล้วรู้สึกว่าโอ้ยแน่นไป คุณดึงให้สายด้านหลังเนี่ยมันรูด แล้วคุณก็ดึงอันนี้ให้มันตึงแบบเนี้ย คุณปรับได้เลยสบายๆ เอามาขึ้นอกแบบนี้ หรือคุณจะยืดให้มันสุดเลยก็ได้นะ ให้มันกลายเป็นแบบสะพายแบบ messenger เลยก็ได้ เนี่ยผมก็ทำแบบนี้ ดึง ทำไมมันต้องใช้แรงดึงคุณรู้ไหม เพราะว่ามันจะมีตัวเก็บสายเพื่อให้มันเรียบร้อย จริงๆไม่มีก็ได้นะครับ ไม่มีคุณก็จะดึงได้แบบเร็วมากวืดอย่างนี้เลย เห็นไหมปลดออกแล้วดึงแบบนี้กลายเป็น messenger อยู่ข้างเอวแบบนี้ได้สามแบบ ตอนแรกบอกสองใช่ไหมผมมานึกได้ว่ามัน messenger ได้ กลายเป็นสามแบบสะดวกมาก มีอะไรอีกที่ทำให้มันกลายเป็น my favorite ได้ นอกจากเนื้อซิป สิ่งที่เขาโฟกัสกับมันก็คือ ตรงหัวซิปเนี่ยรูดง่าย วิธีรูดของผมเนี่ยผมชอบเอานิ้วเข้าไปอย่างเงี้ยรูด เอานิ้วจับง่ายๆ รูด มันใหญ่มันจับง่ายปุ๊บ ไม่เอานิ้วเข้าก็ได้ หรือ บีบแบบนี้ก็ได้ รูดได้เลยง่ายมาก เวลาขึ้น production จริงๆเนี่ยผมจะวางไว้ข้างหนึ่งแล้วเวลาจะรูดผมรูดข้างเดียวออกมาแบบนี้ เวลาเก็บรูดเก็บปุ๊บแบบนี้ อันนี้ถือว่าสะดวกมากอ่ะเดี๋ยวผมทำเป็นกระเป๋าคาดอกก่อนนะ ดึง ขึ้นมาปุ๊บเรียบร้อยคุณก็เอาตัวนี้นะครับ มา เสียบเข้าเสียบเข้าเรียบร้อยใช่ไหมฮะคุณก็รูดไอตัวเก็บสายไปข้างหลังแบบนี้คาดอกได้อย่างรวดเร็ว เวลา production ใช่ไหม ดึงงี้เก็บ แบบนี้สะดวกนี่ยังไม่นับว่ามันมีฟีเจอร์ในการกันขโมยแบบเบาๆนะครับ ก็คือเราสามารถจะรูดมาสุดตรงนี้ได้ ดึงแปะออกมา ล็อกเข้ากับส่วนตรงนี้ แล้วก็ติดแปะเข้าไป ปึ๊บแค่นี้ รูดไม่ออกแล้ว อันนี้คือกรณีว่าเราอยากจะ save safe ของ แต่ว่ามันก็ safe ประมาณหนึ่งคือคนจะมาแกะออกเนี่ย คุณก็ต้องดึงให้เรารู้สึกอะ เห็นไหม safe ประมาณหนึ่งด้านหน้าก็ด้วยนะ สมมติว่าคุณ safe แบบนี้แล้วใช่ไหมหรือว่าคุณแบบ insecure สุดๆบอกโอ้โหไม่ได้ สมมติของฉันสำคัญ ฉันต้องการจะล็อก ตรงนี้เดี๋ยวใครมาเปิดลำบากไม่ได้ เดี๋ยวใครมาขโมย เปิดอันนี้ออกมา คล้องเข้าไปอย่างนี้ คล้องเข้าไปเสร็จ แปะเข้าไป เปิดตรงนี้ก็ไม่ได้ เปิดตรงนี้ก็ไม่ได้ ล็อกแบบ double lock ยกเว้นซิปตรงที่ชิดกับตัวเราอันเนี้ยไม่ได้มีล็อก หรือคุณจะเอามาเข้าร่วมล็อกมันทำไม่ได้ไอซิปอยู่กับตรงนี้ของเราก็ให้มันอยู่ไปแบบนี้แหละ มันอยู่กับตัวเราอยู่แล้ว ใครจะมาล้วงเนี่ยก็คงเต็มใจแหละ ล็อกแบบนี้ได้นะครับ สบายใจในกรณีที่เราอาจจะต้องไปเดินงานที่คนพลุกพล่านอะไรเงี้ยอยู่ตรงอกยังไม่พอหรือเผื่อใครเอาไปคาดหลังไงสะพายหลังปั๊บเฮ้ยไม่สบายใจเอาล็อกแบบนี้ก็ได้ มันก็ดี จบไปเรื่อง secure อันนี้ก็มีผลต่อเรื่องของ production ไม่เท่านั้นช่องอะไรเอ่ย ตรงนี้เอาไว้ทำอะไร ผมไว้ใส่นี้ ตัวหนีบโทรศัพท์ของ Manfrotto เสียบไปอย่างนี้อยู่เหมือนกันนะ คุณรัดให้มันเข้าล็อกตรงนี้นะ คือตัวมันจะมีล็อกมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมผมถือโอกาสล็อกแบบนี้เลย คราวนี้ไม่หลุด อ่ะ ดูนะ เห็นไหมได้นะเว้ย อยู่ช่องอะไรเอ่ยมีประโยชน์นี่ก็มีอีก มีสองข้าง คุณเห็นมันเล็กๆเนี้ยมันใช้ประโยชน์ได้นะ เห็นไหมตัวหนีบโทรศัพท์เก็บแบบนี้เลย ด้านล่างสามารถจะหนีบขาตั้งได้ด้วย และความเจ๋งอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยคือ เวลาดึงสุดดึงไปเลยสุดแบบนี้นะ ไม่หลุดนะครับ ดึงสุดแล้วไม่หลุดต้องมานั่งร้อยใหม่ไม่เอานะ นี่เขาคิดมาดี ดึงสุดได้เลย โดยไม่ต้องพะวงว่ามันจะหลุด แบบนี้เพื่อขยายช่องสำหรับการเก็บขาตั้งเล็ก อันนี้คือขาตั้งเล็ก Ulanzi เอ็ม ที สี่สิบเจ็ด เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ production ผมก็คล้องเข้าไปแบบนี้ แล้วปลายก็มาอยู่อย่างนี้นะครับ พอเป็นแบบนี้ปั๊บ ผมก็ทำการดึงนะฮะ ดึงด้านบนนะครับ ล็อกเข้าไปเลย แบบนี้ แล้วก็ดึงด้านหลังนะฮะ ล็อกเข้าไปเลยแบบนี้ แน่นครับ ไม่ต้องกลัวหล่นครับ ขนาดเทด้านนี้นะ มันมีโอกาสหล่นนะมันมันก็ไม่หล่นหรอก มันล็อกคออยู่ไง ไม่หล่นนะครับ ไม่หล่นทั้งไอ้นี่ก็ไม่หล่นด้วยนะ เห็นปะสบายๆครับ ไม่หล่น เจ๋งว่ะ ส่วนด้านหลังผมใช้ใส่มือถือ โอเค คุณอาจจะคิดว่ามือถือใส่ด้านหน้าไหม ไม่ มือถือผมใส่ด้านหลัง เพราะว่าช่องมันใหญ่ มันกว้าง สบาย เปิดออกมา ใส่มือถือเข้าไป กว้างๆแบบนี้อยู่ชิดตัว ข้างในเป็นช่องกันกระแทกด้วย แบบนี้นะฮะ นิ่มๆ มีนิ่มๆตรงนี้อยู่แล้วนะฮะ ปิด ขึ้นอก ครับ เรียบร้อยฮะ เวลาใช้มือถือ เปิดใช้อย่างรวดเร็ว ง่ายดาย ปุ๊บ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 เสร็จเก็บ ปุ๊บ รูด สะดวกมาก production เล็ก สบาย ด้านหน้าผมเก็บอะไร ผมเก็บของใช้ส่วนตัว หูฟัง True Wireless เอ่อ ไหมขัดฟัน Bobbi Brown ของใช้ส่วนตัวครับ เอาไปเก็บด้านหน้า เพราะว่าด้านหน้าช่องมันไม่ได้แบบกว้างใหญ่นักเนี่ยมันแค่นี้ ผมไม่เอามือถือใส่ เพราะว่ามือถือมันใส่ไม่พอสำหรับคนที่ใช้มือถือเครื่องใหญ่นิดนึง อย่าง Samsung เอส ยี่สิบสาม Ultra เงี้ย ผมว่ามันใส่เข้ามาแล้วมันติดนิดหน่อยอะไรไม่สะดวกอ่ะ ผมก็เลยเอาช่องหน้าไปใส่ของแล้วกัน แล้วก็มีช่องวิเศษอีกช่องนึง ช่องใส่กุญแจ จริงๆ ผมว่าจะ adapt เป็นช่องซ่อนเงินเมีย เพราะอะไรรู้เปล่า สิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เป็นเรื่องจริง ผมก็ใส่กุญแจรถนิสสันโนตนะฮะ เอาไว้ตรงช่องนี้ ผมใส่แบบนี้ เห็นไหม ผมก็เก็บ ผมก็ใช้ชีวิตของผมไปเรื่อยๆ วันหนึ่งพี่ก้าวอยากจะใช้นิสสันโนตหากุญแจไม่เจอ ผมว่าอ๋ออยู่ในกระเป๋าผม อยู่ช่องหน้าทางขวามือ พี่ก้าวก็มาค้นหา หาเท่าไหร่หาไม่เจอ ไหนว่าช่องหน้าทางขวามือ คือเขามาหาช่องหน้าทางขวามือช่องนี้ไง ซึ่งไม่มีอะไร หาอะไรหาไม่เจอ ผมมาเปิดให้ดูอยู่นี่ นี่ช่องหน้าทางขวามือแต่ว่าซ่อนอยู่ด้านหลัง เวลาคนจะเปิดเนี่ยเขาเปิดจากด้านหลังเข้ามาอย่างเงี้ยเขาแบบมองไม่เห็นมองไม่เห็นเขามาโฟกัสอยู่กับช่องด้านหน้าไงช่องหน้ามัน decoy ไปแล้ว ผมก็เลยคิดว่าเราสามารถจะ adapt เป็นช่องซ่อนเงินเมียได้ เพราะเมียจะไม่ทันสังเกตช่องที่อยู่ชิดด้านในเขาจะไปโฟกัสอยู่กับช่องด้านนอก น่าจะเป็นกระเป๋าใบแรกที่เขาหาของไม่เจอทั้งที่ผมบอก position ไปแล้ว ซ่อนเงินเมียได้ตรงนี้ โอ้โห คุณผมสะใจมากบอกเลยอ่ะช่องหน้าผมเก็บแบบนี้นะครับของใช้ส่วนตัวข้างในผมเก็บอะไรปุ๊บกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์อัลปาก้า zip pouch สำหรับใส่เงินและบัตรเครดิต เงินก็เป็นเงินตู้เกมนะครับ เงินตู้เกม อะไรอย่างนี้นะฮะ เอาไว้เล่นตู้เกม ถ่ายรูปเสร็จ หรือคุณจะใส่ production ขนาดเล็กเช่น แบต แบตก็จำเป็นที่จะต้องอยู่ด้วยนะฮะ สมมติว่าเป็นกล้องตัวเล็กอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีแบต หรือว่ากล้องเสริมอย่าง ดี เจ ไอ Action สอง พร้อมกับสายคล้องคอสำหรับการทำงานคนเดียว เก็บในนี้ได้ หรือว่ามีพวกอุปกรณ์ขันขันไขไขนะฮะของ โฟร์ Cam ประแจสระอา ประแจหกเหลี่ยม อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ หรือไอ้แบบนี้ก็ได้นะฮะ ประแจประหลาดที่ใช้กับ โฟร์ Cam ก็เก็บในช่องข้างในนี้ได้อะแบบนี้มันมีช่องแบบเยอะนะเนี่ยสองช่องนี้ผมไม่ได้ใช้ด้วยนะ ผมใช้แค่ตรงนี้เก็บประแจพวกนี้นี่ยังมีอีกสองช่อง อันนี้ใช้เก็บบัตรฟิตเนส จริงๆ ตรงนี้ผมใช้เก็บบัตรประชาชน ช่องด้านในช่องตรงกลางเล่าไปแล้วนะ ใช้เก็บพวก ดี ไอ Action แบตอะไรพวกนี้ ช่องด้านหลังเก็บเงิน ต้องมีเงินสดพกนะฮะสำหรับการออกกอง production บางทีเขาไม่รับโอนนะอย่างไปซื้อเคฟที่มาบุญครองนะฮะไม่รับโอนนะครับ ต้องจ่ายเงินสดนะฮะจะกินเคฟเอออะไรแบบนั้นใช้งานสะดวกมาก แล้วนอกจากนี้ล่ะทำไมผมถึงบอกว่าเป็นกระเป๋าสำหรับ production เล็ก เพราะเราสามารถจะติด โฟร์ Cam Solution for Backpack เข้าไปได้ อันนี้คือ โฟร์ Cam เอฟ สามสิบแปด for Backpack มันสามารถติดเข้าไปได้ ติดตรงไหน คุณเห็นตรงนี้ป่ะ ยังก็ออกแบบมาให้ติด อ่าเล็งก่อน เราจะให้ภาพสุดท้ายมันออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมเล็งไว้ก่อนแบบนี้เดี๋ยวสไลด์เข้าอย่างนี้เนาะเพื่อไม่ให้สายนี้มันมาเกะกะนะครับ ดึงให้ตึงก่อนก็ได้ประมาณนึง แล้วก็ผมจะติดทับสองสายนี้เข้าไปเลยนะ แบบนี้สายจะได้ไม่มาเกะกะเวลาที่เราติดกล้อง เรียบร้อยไขเจ้าวาล์วน้ำนี้ให้เรียบร้อยอันนี้มันบิดสะดวกมากเลยนะ เข้ามือกึกกึกแล้วรู้สึกแน่นมาก โอเค ออกมาเป็นแบบนี้แล้วใช้กับ solution อะไร สมมุติว่าคุณใช้กล้อง Sony แซด วี อี สิบ แล้วที่ตูดกล้องของ แซด วี อี สิบ ผมก็ติดตัว โฟร์ Cam เอฟ สามสิบแปด เข้าไปแบบนี้ตัว plate คราวนี้แหละบันเทิง เริ่มต้นเราก็เป็น production ถ่าย vlog ใช่ไหมถ่าย vlog ก็ฮัลโหลสวัสดีครับนี่ไหมปั๊บเก็บเข้าแบบนี้ ถือสบายๆเลย ไม่ต้องเสียมือไปถือกล้อง ไม่ได้เก็บกล้องเข้าข้างในกระเป๋านะ แต่ว่าห้อยไว้อย่างเงี้ยสบายๆ กล้องก็ไม่ได้หนักอยู่แล้วทำแบบนี้ได้นะครับ หรือใครจะพกพาเจ้าไมค์ อี ซี เอ็ม จี วัน ของ Sony จี วัน Sony เนี่ยจริงๆก็ใส่เข้าไปในข้างในแบบนี้ได้เห็นไหมเนี่ยเล็กๆอ่ะแบบนี้ใช่ไหมฮะอุ้ยอยากได้เสียงดีๆ ติด อี ซี เอ็ม จี วัน เข้าไป มาทะเลไงติดตัว Dead Cat เข้าไปด้วย จริงๆ จี วัน มันเล็กมากเลยนะ ถ้ามันไม่ได้ติดไอตัว Dead Cat เข้าไปอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวมันแค่นี้เองสมมติว่าอ่ะแค่นี้ Dead Cat เก็บกระเป๋าไว้ก่อน ไม่อยากเด่น อี ซี เอ็ม จี วัน ไมค์ shotgun เล็กมีความเด้งดึงป้องกันการกระแทกถ่าย vlog โอ้โหถ่ายไปโอ้ยดีงามจะเก็บอ่ะเก็บเข้าไปอย่างนี้ production เล็กสบายๆ หรือใครเป็น production มือถือต้องมีไอ้นี่ประกอบร่างเอามือถือออกมาปั๊บปั๊บมือถือ Samsung เอส ยี่สิบสาม Ultra สำหรับการถ่าย vlog เปิดล็อก ล็อกเรียบร้อยอ่ะเอาขาตั้งออกมา อุ้ยไม่มีที่พักเอ๊ะจะหยิบขาตั้งยังไงต้องใช้สองมือพักไว้ตรงนี้ Manfrotto ตัวนี้ผมติด plate เอฟ สามสิบแปด ไปด้วยพักเข้าไป ปึ๊บพักก่อน จากนั้นดึงออกมาง่ายๆเลยปึ๊บแบบนี้ปึ๊บเอาขาตั้งออกมา มาจากที่พักไว้ดึงออกมา เสียบเข้าไป ถ่ายว่าหลอก จะกล้องหลังกล้องหน้าสุดแท้แต่ถ่ายว่าหลอกพอจะเก็บ พักก่อน เก็บขาแล้วก็ตามแบบเดิมนะฮะก็คือสอดหัวของขาตั้งกล้องเข้าไปแล้วก็ เอาหางเสียบเข้าไปตรงนี้ดึงล็อกปึ๊บปึ๊บมือถือยังไม่ต้องเก็บพักเอาไว้ก่อน หรือใครจะถอดออกมาอ่ะถอดเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันตอนนี้เก็บมือถือก่อนสอดกลับเข้าไป ที่ด้านหลังแล้วก็เสียบตัวจับมือถือเอาไว้แต่ว่าผมจะไม่เสียบตรงนี้แล้วนะเพราะว่ามันอาจจะมาติดเวลาสไลด์ผมไปเสียบตรงนี้ก็ได้ แบบนี้นี่ ดึง เป๊ะเรียบร้อยเอาไปเก็บไว้แบบนี้ตรงนี้ได้ไม่เกะกะไงมันเป็นกระเป๋าสำหรับ production ขนาดเล็กที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย work ว่ะอยากมาเล่าให้พวกคุณฟังถ้าใครชอบกระเป๋าใบนี้นะฮะ Instinct Tech and Trek สามารถมาช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ilovetogo ดอท คอม สแลช ช็อป อย่าลืมทักแอดมินเข้ามานะฮะเผื่อมันมีโปรโมชั่นคุณจะได้ได้ส่วนลดไปเลยทักไปที่ ไลน์ at ilovetogo หรือที่ Facebook Fanpage ilovetogo เจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ